ในขณะที่นุ๊กลงรูปคู่กับนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงฮักเด้อ แล้วโพสต์แคปชั่นว่า วันนี้มาถ่ายรูปกับนางเอกเพลงฮักเด้อ แฮชแท็กสวยมาก ซึ่งแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักมากสวย รูปนี้สวยทั้งคู่ นุ๊กก็สวย แต่ก็ไม่วายมีดราม่าเกิดขึ้น มีข่าวว่านุ๊กแอบชอบนางเอก เอ็ม วี ตัวเองซะแล้ว งานนี้นุ๊กไม่ปล่อยให้ข้องใจนานจ้า จบปัญหาดราม่าครั้งนี้โดยการไลฟ์สดคู่กับปายไปเลย นั่งใกล้ชิด แถมยังบีบขาปายเบาๆ บอกว่านุ่ม แค่นี้ก็จบแล้วนะ ว่าใครกันแน่คือตัวจริง ก็แหม นั่นนางเอก เอ็ม วี เขาอะนะ จะถ่ายรูปด้วยก็ไม่เห็นจะแปลกนะ อย่ามานั่งดราม่าเลย เสพความสุขและรอยยิ้มของพวกเขาดีกว่า ดูสิเขาหวานกันขนาดนี้ยังจะมาดราม่าอะไรอีกอ่ะ